梦魇飘荡，沉寂的雾霭，血腥残骸，游离绝望地带，命运剧情，生死荆棘，灵魂支离破碎，规则实现，我目击阴谋里的阻碍。追云海，月降临，从烈焰，勇气维持和平之躯，统治在崩坏，化尘埃，丛林绚烂升起。
เกมนรกโลกเส้นตาย ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องเกมนรกโลกเส้นตายโดยสุยชินเฉิง ความเดิมตอนที่แล้ว พวกนายระดับ5กันหมดแล้วนะ
กล้าดียังไง เฮ้ย
ตอนที่13สิ่งของ
ไม่เป็นไปไม่ได้
คิดถึงสิ่งที่นายทำสิ แล้วหันมาดูจุดจบของนายวันนี้
ฆ่าคนพวกนี้ได้ ฉันจะให้รางวัลอย่างงาม สินเย่หูเป็นของนายแล้ว
ซินเย่หูไม่ใช่ของฉัน และมันก็ไม่เคยเป็นของนาย
ในแต่ละคน เหมือนกับซูหยางทั้งนั้น ขาดแค่นิดเดียว ก็จะได้ทุกอย่าง ที่ต้องการมาแล้ว
ก่อกรรมทำเข็นเอง
หืม นี่อะไร
ฮะ อันดับปราบมารใช้ค้นหาข้อมูลเรียลไทม์ของผู้เล่นในโลกนี้ได้
ฮะ ฮะ ฮะ
หาใครอยู่เหรอ
น้องชาย ของฉัน นี่
ฮะ
รู้สึกยังไงบ้าง
จะว่าไงดี คิดว่าพอทุกอย่างจบจะรู้สึกดี แต่ตอนนี้ ภายในใจเหมือนขาดอะไรไปอย่าง ไม่รู้ว่าต่อจากนี้
โถ่เอ้ยไม่มีแผลแล้ว
ตบหัวเหรอ
ทำไมกลายเป็นคนอ่อนไหวซะได้ล่ะ ไม่ต้องคิดมากหรอกอยู่ผสมโรงกับฉันก็พอ อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยทำคุณบูชาโทษ
คนเขากำลังเสียใจ
ฮะ
นายก็จะทำให้เสียบรรยากาศสมน้ำหน้า เฮ้อ
หมายความว่าไง ฮะ โห เออ ฮะ แข็งขนาดนี้นั่งลงต้องทรมานแค่ไหน
เก้าอี้ที่ดีไม่แน่ว่าจะนั่งสบาย
เออ
กองโจรมีเก้าอี้มังกรน้ำ บัณฑิตมีเก้าอี้ไท่ซือ ฮ่องเต้ มีบัลลังก์มังกร
เมื่อก่อน นายขายเก้าอี้เหรอ
ตั้งแต่โบราณ ราชาองค์ใหม่ไล่ราชาองค์เก่าจากเก้าอี้แล้วขึ้นไปนั่งเอง จากนั้นก็กำจัดเจ้าของเก้าอี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อยากขึ้นไปลองนั่งไหม
ฮะ
วางใจเถอะ ที่แห่งนี้ ไม่มีอะไรน่าอาวรณ์
<laughs> ท่าทางเด็กชายผู้ฆ่ามังกรอาจไม่เป็นมังกรชั่วร้ายทุกคน
ฮะ
ฉันดูถูกนายเกินไป
เออ
โชคดีจริงๆที่เปิดประตูนั้นในตอนแรก
นายพูดอะไรอยู่นะ
ไม่มีอะไร เอาละ ฉันส่งคนไปค้นหาทั่วสนามรบ หาหลินเยี่ยนไม่เจอ
ในเมื่อหาไม่เจอ ก็น่าจะตายแล้ว
ฮะ นี่หลังจากซูอ้ายเปลี่ยนอาชีพก็จะกลายเป็น เต่า
สารเลว ฉันจะพูดอีกครั้งเต่าอลิเกเตอร์ หลังชำระแก่วิญญาณอาชีพแต่ละคนจะได้รับต่างกันไปอาชีพฉันคือมนุษย์ข้ามพันธุ์ระบบเลือกยีนสัตว์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในตัวฉันออกมาทำให้ฉันมีพลังของมัน
พี่มียีนของเต่า ยีนเต่าอลิเกเตอร์เหรอ
ปากนายแบบนี้อยู่มาจนโตได้ไงนะ อาชีพที่เจอบ่อยจะมีคนเหนือมนุษย์ เสริมสร้างร่างกายเดิมมนุษย์โดยตรงง่ายๆไม่มีอะไร และมีผู้ใช้กูคือการใช้พลังจิตควบคุมหุ่นเชิดให้ต่อสู้แทนแต่อาชีพนี้ไม่เหมาะกับนาย
ฮะ ฮะทำไมล่ะ
อาชีพนี้ต้องใช้สติปัญญา
ฮะ เออ งั้นทำไมซูอ้ายเลือกเจ้าหน้าที่เมืองล่ะ
เจ้าหน้าที่เมืองสามารถรักษาเกื้อกูลเป็นตัวผสมความสามารถเยอะ แต่เปลืองแต้มมาก อีกอย่างเวลาสู้รบพลังในการรอดอ่อนด้อยดังนั้นเลือกเป็นเจ้าหน้าที่เมืองปกติมีสองเหตุผล ถ้าไม่ถูกบังคับ ก็ได้เจอคู่หูที่พึ่งพาได้
เออ หานปินเลือกผู้ควบคุมจิตใช่ไหม ดูแล้วแกร่งสุดๆน่าจะเหมาะกับผมที่สุด
แต้มที่ผู้ควบคุมจิตต้องการก็แพงมากสุดนายนะ ค่อยๆสะสมเถอะ
พี่เตา
หืม
พี่เข้ามาในเกมได้ไงเหรอ
อุบัติเหตุนะอย่าพูดถึงเลย
ระดับพี่สูงขนาดนี้ รู้ไหมเบื้องหลังเกมนี้ใครเป็นคนบงการ สร้างโลกสมมุติที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ น่าจะไม่ใช่ใครทำก็ได้
นายคิดว่าโลกใบนี้เป็นของปลอมเหรอนายแน่ใจได้ไง
ผมเข้าพื้นที่หลังบ้านของระบบได้ ทำความเข้าใจแผนที่ทำความคุ้นเคยกับ monster ในนั้น
ฉันไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ถึงจะเป็นอย่างนั้น ก็พูดไม่ได้ว่าโลกนี้เป็นของปลอมทั้งหมด
หมายความว่าอะไร
เพราะว่าในโลกนี้ไม่ได้มีแค่สภาพแวดล้อม แต่ยังมีผู้เล่นอย่างฉันและนายมีคนเคยพิสูจน์แล้วร่างกายของเราเป็นของจริง
ใครเหรอ แล้วพิสูจน์ยังไง
หัวหน้ากิลหน้ากาก เป็นผู้สังเกตการณ์เขาใช้การทดลองของผู้เล่นอื่นรายละเอียดการทดลองฉันไม่อยากรู้หรอกรายงานการทดลองก็ดูไม่รู้เรื่องแต่ผลสรุปคือแบบนี้
ฮะกิวอะไร
อยู่นอกหมู่บ้านมือใหม่พวกผู้เล่นเพื่อครอบครองทรัพยากรเมืองเลยเกิดกลุ่มนักเลงเวลานานเข้ากลุ่มนักเลงก็กลายเป็นกิลหัวหน้ากิลทำเครื่องหมายต้นไม้แห่งชีวิตต่อให้ครอบครองเมืองนี้
อ๋อ อ๋อ
คนอื่นอยากมาตี monster ที่เมืองนายก็ต้องจ่ายแต้มมา ถึงจะ teleport เข้าเมืองนายผ่านต้นไม้แห่งชีวิต โลกข้างนอกมีกิลอยู่เยอะมาก3กิลที่แข็งแกร่งที่สุดแบ่งเป็นหัวใจแห่งเซนยอดแหลมกับหน้ากาก
โอ้งั้นผู้สังเกตการณ์คืออะไรอีก
ผู้สังเกตการณ์คือระดับสูงสุดของผู้เล่นในเกมตอนนี้ว่ากันว่าชนะผู้สังเกตการณ์ไปถึงขั้นปรมาจารย์ได้ออกจากเกมนี้
ฮะ งั้นผมจะเป็นปรมาจารย์
ทุกวันนี้ยังไม่มีใครทำสำเร็จ เสร็จแล้วเหรอ
อืม
เจ้าหน้าที่เมืองเหรอ
อืม
ดีพอฉันเป็นปรมาจารย์จะพาทุกคนออกจากเกม
โอ้รวมฉันด้วยเหรอ
ดูแล้วพี่นิสัยดีอยู่นับพี่ด้วยแล้วกัน
<laughs> ดี
แล้วก็ไปสู่ไอ้ชำระแก่นวิญญาณสำเร็จคนฉลองกันหน่อยเอ๊ะเขาหายไปไหนแล้ว
กลุ่มดาวสิงห์รื่อมา กลุ่มดาวข้างจินหลง บ่อน้ำคลั่ง เขต monster หมาป่าโลกัน 1 เดือนต่อมา
ฮะ
กำลังเชื่อมต่อ
สูอ้ายส่งคำขอพูดคุยเป็นกลุ่ม พี่เตาทางพี่เป็นยังไงบ้าง
เต่าน้องแกสิ
เลิกไร้สาระได้แล้ว คุยเรื่องสำคัญ
ด้วงยักษ์เป็น monster มี80แต้ม หนาแน่นกว่าที่คิดซะอีก ผู้เล่นระดับ6รอดจากที่นี่ได้ยาก
ไปทำกิวยอดแหลมขุนเคืองใช้ความเป็นอริระหว่างกิวหน้ากากกับกิวยอดแหลมให้เป็นประโยชน์ซ่อนตัวแถวเมืองกิวหน้ากาก
ฮะ ฮะ
สถานที่อื่นเราค้นหมดแล้ว เหลือแค่เขต monster ด้วงยักษ์
นายดูภูมิศาสตร์รอบๆ คิดให้ดีๆ ถ้าผู้เล่นระดับ9ของกิวยอดแหลมไล่ล่า จะซ่อนที่นี่ต่อไปไหม
ถ้าเป็นฉันก็จะสู้กันให้ตายไปข้างหนึ่ง ทั้งอบอ้าวทั้งร้อนแค่วิเดียวก็ไม่อยากอยู่ต่อ
ไม่อยากอยู่ต่อก็ถูกแล้ว ไปต้องอยู่แน่ นายค้นให้ละเอียด
เพื่อตามหาเขาแต้มที่ฉันเตรียมไว้เปลี่ยนอาชีพจะใช้หมดแล้วเนี่ยเจอเขาเมื่อไรคอยดูฉันจะจัดการหมอนั่นยังไง
รักษาการติดต่อไว้ แล้วก็ ระวังตัวด้วย
ฮะ ฮะ ฮะ
ที่นี่เป็นดินแดนกิวหน้ากาก พวกนายข้ามเขตแล้ว
แค่ระดับ6อย่างนายเนี่ยนะแน่ใจหรือว่าจะลงไม้ลงมือ
ผู้เล่นระดับ 9 เจิ้งอีหลง
กำลังพลของเราจะถึงแล้ว
ฮะ หยิบไป คิดซะว่าไม่เห็นอะไรแล้วกัน แล้วไปให้ไกลๆควรทำอะไรก็ทำ ไม่หยิบ ฉันจะฆ่านาย ฮะคนของพวกนายมาแล้วก็ช่วยให้คนตายฟื้นไม่ได้ ไป เอ๊ะ ด้วงยักษ์นี่เองอ่ะพวกมันเป็น monster อยู่เป็นกลุ่มไม่รู้ในถ้ำมีเท่าไหร่ไปดูทางนั้นเถอะ
เออ
ไปเออ ทำไมนายไม่บอกไม่กล่าว
จะให้บอกอะไร
นาย เราเพิ่งออกจากหมู่บ้านมือใหม่จะยินว่ามีคนระดับ6ผมขาวไปหาเรื่องกิวยอดแหลมจะถูกไล่ฆ่านายถ้านายไม่ก่อเรื่องแล้วจะตายเหรอ
พวกเขาหาเรื่องฉันก่อน
เฮ้ยถ้าฉันไม่มานะเลยตายแน่ๆสองคนข้างนอกระดับ9ทั้งนั้น
ฉันพักสักหน่อยก็หายแล้ว
ดูบาดแผลบนตัวนายใช้แต้มหมดแล้วละสิยังจะมาพักอีกฉันว่ายิ่งรอยิ่งจบเฮ
นายไม่ควรมา
ฉันสอนวิธีการขอบคุณที่ถูกต้องให้นายแล้วนี่ ฮะ นายเป็นน้องเล็กของฉันฉันจะไม่ดูดำดูดีได้ไง
น้องเล็กเหรอ
นายสู้ไปกับฉันช่วยฉันเอาชนะหานปินฉันก็ต้องรับนายเป็นน้องเล็ก อีกอย่างถ้าเปลี่ยนเป็นฉันถูกไล่ฆ่านายจะมาช่วยฉันแน่ เสร็จแล้วเหรองั้นเราไปกัน ยังจะให้พยุงอีก
ม้วน teleport
คือว่า โถ่เอ้ยเพื่อจะตามหานายเรา teleport ไปหลายเมืองติดๆแต้มที่ตอนแรกจะใช้เปลี่ยนอาชีพก็หมดแล้ว <laughs> ไอสารเลวระดับ9 2คนคงไปไกลแล้วทิวทัศน์แถวนี้ก็สวยดี ไม่งั้น เราเดินกลับไปไหม <laughs> นี่ นายรู้ไหมซูอ้ายชำระแก่นวิญญาณแล้วตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่เมืองต่อไปถ้าเราบาดเจ็บก็ไม่ต้องใช้แต้มซื้อม้วนหนังสือรักษาแล้วก็พี่เตาเขาตัดสินใจมาร่วมกลุ่มกับเราเฮ้ จริงสินายชำระแก่นวิญญาณแล้วเลือกอาชีพอะไร
ฉันเลือกคนเหนือมนุษย์ฝั่งตรงข้ามน่าจะเหมือนฉัน เพียงแต่ฉันเสริมความแกร่งให้ความเร็วส่วนเขา น่าจะเสริมความแกร่งของอาวุธกับความแม่นยำระยะไกล ทีนี้ก็ยุ่งยากแล้ว จากความสามารถระดับ9สิ่งของใดที่เคลื่อนไหวหนีไม่พ้นลูกกระสุนเขา
ที่เคลื่อนไหวเหรอ อ๋อ ฮึบยะ ฮึบยะ ยะ
เป็นยังไงบ้าง
อย่าส่งเสียง ยาเฮ้ย
ยินดีด้วยกับผู้เล่น Qiao Jingting สังหารมอนสเตอร์ด้วงยักษ์ได้ รางวัล 80 แต้ม
ยา
รางวัลการสังหารข้ามระดับ 200 แต้ม
กลุ่มดาวเจียวมู่เจียว
สหายนายเพิ่งระดับ6เข้าเขต monster ด้วงยักษ์คนเดียวอันตรายเกินไป ว่าไงเข้าร่วมกับเราเถอะ ฮะ
ใช้ได้นี่ระดับ6 2คน รอดจากเขต monster ด้วงยักษ์ได้ด้วย
ใช้ได้จริงๆ
ระดับ10เหรอ
ทั้งสองคน อยากเข้าร่วมกิลหน้ากากไหมเข้าร่วมกิลหน้ากาก ผู้นายจะได้รับความคุ้มครองจากกิล ต่อไปก็ไม่ต้องลำบากแบบนี้
ไม่ดีกว่า แม้แต่เรื่องดินแดนของตัวเองกิวหน้ากากยังจัดการไม่ได้
ฮะ พูดแบบนี้หมายความว่าไง
เหมือนคนของกิวยอดแหลมจะไม่ไว้หน้าพวกนายนะ
พูดให้ชัดๆมาเลย
ฉันกับสหายถูกคนของกิวยอดแหลมโจมตีที่เขต monster ด้วงยักษ์คนของกิวหน้ากากรับสินบนปุ๊บก็กลับเมือง
นายมีหลักฐานเหรอ
คนคนนั้นอยู่ข้างหลังนายไงถามเองไม่ดีกว่าเหรอ
คุณเจ้า
ที่เขาพูดเป็นความจริงเหรอ
สองคนที่มามีแต่ระดับ9หนึ่งในนั้นคือเจ้าอีหลงของกิวยอดแหลม
พอแล้ว สู้ไม่ได้ก็แจ้งฉัน แต่ไม่ควรให้พวกกิวยอดแหลมเล่นตุกติกในดินแดนเรา
คุณเจ้าขอโอกาสพวกเราอีกครั้ง
ให้โอกาสพวกนายแค่ครึ่งเดียว ถ้าอยากรอด ก็ดูความสามารถแล้วกัน ให้เวลาพวกนายพิจารณา2 วัน ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงสำหรับการชดเชยทางกิวหน้ากากจะสนับสนุนที่พักที่ดีที่สุดให้
ขอบใจ
กิวหน้ากากแข็งแกร่งจริงๆนะ
ใช่เลย
นั่นสิเข้าร่วมกิวหน้ากากตี monster ก็รับประกันแล้ว
ก็ใช่นะสิ
นั่นสิ
นายเป็นกิวหน้ากากไหม
ไม่สนใจก็แค่หานปินอีกคนเท่านั้น นายล่ะ
扫码关注深渊游戏动画官方抖音微博，独家信息、官方福利一手掌握。深渊游戏原著正在火热追读中，扫描二维码下载 iQIYI 小说 APP，一起进入游戏世界，会员免费读。
รีบไปจากกลุ่มดาวเจียวมู่เจียว
มีอะไรเหรอ
นายเปิดโปงความอัปยศของกิวหน้ากากเขาไม่ปล่อยไปแน่
คนที่ทำร้ายกิวหน้ากาก พวกนายตายได้แล้ว
ไม่เจอกันพักเดียว ยังโง่เหมือนเดิมเลยนะ ฉันติดค้างนาย2ชีวิต คืนแล้ว1ชีวิต
iQIYI。